พิมรี่พายลั่น ไม่ขอออกโหนกระแส กลายเป็นกระแสดราม่าเดือดสำหรับกล่องสุ่มพิมรี่พาย จนกลายเป็นกระแสดราม่าสนั่นในโลกโซเชียลสำหรับความคืบหน้าล่าสุดวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกสิบสี่ ผู้ประกาศดังหนุ่มกรรชัย ได้ต่อสายคุยกับพิมรี่พาย ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ถึงประเด็นดราม่านี้ โดยหนุ่มกรรชัยถามว่าทำไมกล่องสุ่มกลายเป็นกล่องเสื่อม พิมรี่พายกล่าวว่าพิมพ์สั่งทำกล่องสุ่ม โดยตั้งทีมขึ้นมาพร้อมบอกลูกน้องว่าเอาเยอะๆ ใส่เยอะๆอะไรก็ได้ แต่ใส่เยอะแค่ปริมาณแต่คุณภาพไม่ได้เรื่อง พอมานุอีกทีบางกล่องมีแต่ปริมาณแต่ไม่ได้คุณภาพ โดยตนพร้อมรับผิดชอบเอง เมื่อถามว่าพอทราบไหมวันนี้ทนายจะไปร้องเอาผิด ทั้งสภ.ปากเกร็ดและสน.ห้วยขวาง พิมรี่พายกล่าวว่าไม่ต้องมีใครรับผิดชอบ เพราะพิมพ์รับผิดชอบเองทั้งหมด ตนไม่มีเจตนาทำให้ลูกค้าเสียความรู้สึก เป็นแม่ค้าพร้อมรับผิดชอบ เมื่อถามว่าลูกค้าไม่สบายใจพอร้องไปและโดนด่ากลับ พิมรี่พายกล่าวว่า ขอโทษที่ทำให้เสียความรู้สึก บางครั้งอาจพูดเล่นไปบ้าง แต่ยืนยันไม่เคยเอาเปรียบลูกค้า ยืนยันชดเชยชดใช้ทุกคน พิมพ์เสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้ พร้อมดูแลลูกค้า เอาจริงๆเมาหมัดไปหมดแล้ว ตอนนี้โอนเงินคืนให้ลูกค้าไปสิบกว่าล้าน ในช่วงสามวันนี้ ตอนนี้ขอเวลาตรวจสอบก่อนในบางราย พิมรี่พายกล่าว จากนั้นหนุ่มกรรชัยถามว่า วันหลังขอเชิญมารายการโหนกระแส พิมรี่พายกล่าวว่าไม่ขอไปโหนกระแสครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ